ผบ.บอกว่าชิดซ้ายนะครับนะ ไปแล้วครับ
เอาเร็ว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 
ไป
เร็ว
แล้วไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเร็ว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  ไปแล้ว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 
เอาเร็วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็ว
ซ้อมซ้อม เอาแล้วครับแล้วครับเปลี่ยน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 เร็ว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  ไปแล้ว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 เต้นด้วยเต้นด้วย
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วมา
เร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เด็กเขาอีกเวีย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนำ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 เฮด้วยนะครับชนะเฮด้วยเฮ้
เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว
ไป เร็ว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  เร็ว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 
เอาเร็วเร็ว
มามาครับมาตายมาตาย
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เฮ้ ซ้อมซ้อมเมื่อกี้ซ้อม ซ้อมซ้อมอย่าไม่เอาจริง
ม้าตายไปสอง
ซ้อมซ้อม
ผบ.จะบงม้าตายไปหนึ่งตัวจ็อกกี้ตายไปสองคน
ซ้อม